QminC สมูทตี้โพรไบโอติก จากแนวคิดการนำสมูทตี้ผักผลไม้ปั่นมาบวกกับ Functional Probiotic ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและระบบทางเดินอาหารค่ะ นวัตกรรมของผลิตภัณฑ์นี้เกิดจากการนำเอาเทคโนโลยีขั้นสูงมาทำให้เกิดความปลอดภัยของอาหาร และเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่มีโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายค่ะ โดยเทคโนโลยีขั้นสูงก็จะมี สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง กระบวนการ Flash Pasteurization คือการนำเอาความร้อนฆ่าเชื้อในอุณหภูมิสูงอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลา สี่ถึงหก วินาที และลดอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้สามารถฆ่าเชื้อที่จะก่อให้เกิดโรคที่จะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และยังฆ่าเชื้อที่ก่อให้เกิดการเน่าเสียของผลไม้ได้ด้วย แต่ยังคงคุณค่าและไม่ทำลายเชื้อโปรไบโอติกในขวด ยังคงรสชาติและความสดใหม่ที่สดอร่อยอยู่ภายในขวดค่ะ ส่วนที่สอง คือเทคโนโลยีในการคัดเลือกสายพันธุ์เชื้อโปรไบโอติกค่ะ ซึ่งที่เราเลือกก็คือสายพันธุ์ Bacillus coagulans จี บี ไอ สามสิบ ที่อย.กำหนดให้ใช้ และที่องค์กรอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดให้ใช้ค่ะ QminC สมูทตี้โพรไบโอติก จึงเป็นเหมือนเครื่องดื่มที่เมื่อบริโภคแล้วเหมือนกับได้ทานผักและผลไม้สดๆจากลูกค่ะ และยังได้ประโยชน์จากเชื้อโปรไบโอติกด้วย โดยที่เครื่องดื่มของเราปราศจากสารปนเปื้อนและสารกันบูดค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมงาน Thailand Synergy กันเยอะๆนะคะ